สวัสดีครับ นักสะสมและเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ชมเหรียญ ยี่สิบ บาท เริ่มหายากทุกวันแล้วนะครับผม จะมีครุฑและ รัฐบาลไทย ยี่สิบ บาท ทีนี้จะเป็นรูปรอเก้าของเรานะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับ เริ่มหายากทุกวันแล้วครับผม ธนบัตร ยี่สิบ บาท เป็นลายกระหนกสวยมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับผม จะมีครุฑและมี ยี่สิบ บาท จะเป็นลายน้ำครับผม จะมี ยี่สิบ บาท ตรงกลางก็ จะเป็นรูปของ พ่อขุนรามคำแหง ที่ประดิษฐ์ตัวหนังสือไทยให้เรา ได้เรียนรู้ สวยงามมากนะครับ ด้านหลัง ยี่สิบ บาท ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็จะมา ให้ชมแบงค์หรือเหรียญอื่นๆต่อไปนะครับ กด จบคลิปนี้ขอ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ